สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ nuetaechannel นะครับ วันนี้อยู่เกม Blue Archive นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาแนะนำตัวละคร สาม ดาวนะครับ ในช่วงแรกครับ ที่ควรจะ รี ไอ ดี หาเอาไว้นะครับ ก็คือมีไว้เนี่ยผ่านด่านสบายอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีตัวไหนกันบ้างครับ มาที่ตัวละครแรกนะครับ น้องฮิบิกินะครับ ตัวละครตัวนี้แนะนำมากๆเลยนะครับ สามารถไปในทุกๆคอนเทนต์เลยนะครับ ทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี แล้วก็ raid ด้วยนะครับ เก่งมากๆครับ น้องจะใช้เป็นลูกระเบิดนะครับ น้องฮิบิกิเนี่ยจะเป็นกระสุนแดงครับ แล้วก็เป็นเกราะเหลืองนะครับ โดย skill ของเขาเนี่ย cost อยู่ที่ สี่ นะ จะสร้างความเสียหายนะครับ ที่เลเวลห้านะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อศัตรูครับ ในพื้นที่รัศมีวงกลมนะครับ แล้วก็ตัว normal skill ของเขาเนี่ย ทุกๆ ยี่สิบ วินาทีครับ จะสร้าง damage นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อศัตรูหนึ่งตัวครับ ที่มี เอช พี ต่ำที่สุดนะครับ ในพื้นที่นะครับ อันนี้เป็น skill เลเวลสิบนะฮะ ส่วน passive skill เนี่ยจะเพิ่ม crit damage นะครับ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ sub skill ครับ จะเพิ่ม crit damage ให้แก่เพื่อนๆร่วมทีมครับ สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เลเวลสิบ นะครับ ข้อดีของน้องฮิบิกิเนี่ยจัดการศัตรูได้เร็วครับ damage รุนแรงมาก แล้วก็ทำความเสียหายได้กับทุกเกราะเลยนะครับ แล้วก็มีค่า cost ที่ใช้เนี่ยน้อยนะครับ แล้วก็ damage แรงมากนะครับ เหมาะที่ไปกับทุกคอนเทนต์เลยนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยไม่เหมาะกับการจัดการศัตรูที่เป็นเป้าหมายเดี่ยวแค่นั้นเองนะครับสำหรับน้องฮิบิกิเนี่ยครับน้องคนนี้นะ ตัวละครตัวที่สองนะครับคือน้องฮารุนะนะครับ น้องฮารุนะเนี่ยเป็นตัว striker นะครับ ใช้เป็นกระสุนไรเฟิลนะครับ กระสุนสีฟ้านะครับ แล้วก็เกราะเหลืองนะครับ อี เอ็กซ์ Q เนี่ย cost อยู่ที่ สี่ นะครับ จะสร้างความเสียหาย แปดร้อยแปดสิบเจ็ด ต่อศัตรูนะครับ ที่เลเวลห้านะ เป็นแนวเส้นตรงครับ แต่ว่าจะค่อนข้างแคบนิดนึงครับ ต้องเล็งดีๆนะครับ แล้วก็จะลดความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ศัตรูโดนเจาะ เอาใหม่ ตัวละครตัวต่อไปนะครับ น้องฮารุนะนะครับ น้องฮารุนะเนี่ยเป็นตัวละคร striker นะครับ ที่ใช้ปืนไรเฟิลนะครับ กระสุนสีฟ้านะครับ ยิงใส่ศัตรูครับ damage รุนแรงมากเลยนะครับ ก็เกราะสีเหลืองนะครับ อี เอ็กซ์ Q เนี่ย cost สี่นะ จะสร้างความเสียหาย แปดร้อยแปดสิบเจ็ด ต่อศัตรูในแนวเส้นตรงครับ แล้วก็จะลดความเสียหาย สี่เปอร์เซ็นต์ ในทุกๆครั้งที่เจาะเกราะศัตรูด้วยนะครับ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ขั้นต่ำนะครับ ที่เลเวลห้านะ แล้วก็ normal skill ครับ ทุกๆ สามสิบ วินาทีครับ เธอสร้างความเสียหาย สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูหนึ่งตัวนะครับ ที่เลเวลสิบนะ แล้วก็ passive skill ครับ เพิ่ม เอช พี ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เลเวลสิบ sub skill นะครับ เมื่อไม่ได้เคลื่อนที่นะครับ พลังโจมตีของฮารุนะนะครับ จะเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เลเวลสิบ นะครับ ข้อดีของตัวละครตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวละครที่ใช้กระสุนสีฟ้านะครับ ทำความเสียหายเกราะสีฟ้าที่ดีมากๆเลยนะครับ หายากด้วยนะครับ ก็มีแค่ไม่กี่ตัวนะครับ แล้วก็เป็นตัว sniper นะครับ อยู่แนวหลังครับ ลดโอกาส จากการโดนโจมตีนะครับของศัตรูนะครับ แล้วก็ยังยิงทะลุด้วยนะครับ โดนเป้าหมายหลายเป้าหมายเลยนะครับ ข้อเสียนิดเดียวคืออาจจะเล็งยากนิดนึงครับ มันแคบนิดนึงนะ skill มันเป็นเส้นตรงครับ โอกาสที่ยิงพลาดสูงมากนะครับ แล้วก็ไม่เหมาะที่เคลียร์ศัตรูเป็นหมู่นะ นะครับ อันนี้เป็นตัวที่ ฟาร์มด่านเงินได้ดีมากนะครับฮารุนะ แล้วก็สามารถ ฟาร์มเศษของเธอได้ด้วยครับ ก็เป็นตัวที่ทำห้าดาวได้ไม่ยากนะครับ ตัวละครตัวสุดท้ายนะครับ น้องอิโอรินะครับ เป็นตัวละคร striker นะครับ ใช้ sniper ครับ กระสุนสีเหลืองครับ โจมตีศัตรูครับ ก็เก่งในทุก content นะครับ แต่จะโดดเด่นมากๆใน พี วี พี นะครับ น้องเนี่ยเกราะแดงนะครับ อี เอ็กซ์ Q นะครับ cost น้อยมากครับ แค่ สาม เท่านั้นนะครับ ยิงกระสุน สาม ครั้งนะครับ สร้างความเสียหายของ หกร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แก่ศัตรูครับ และศัตรูที่ถูกโจมตีจะทำความเสียหายรูปกรวยด้านหลังนะฮะ ก็คือตัวรัศมีเนี่ยจะเป็น เป็นรูปคล้ายๆเหมือนใบพัดกับกรวยนะครับ แล้วก็ normal skill เนี่ยทุกๆ ยี่สิบห้า วินาทีครับ จะสร้างความเสียหาย สี่ร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อศัตรูหนึ่งตัวครับ ที่เลเวลสิบนะครับ แล้วก็ passive skill ครับ เพิ่ม เอ ซี ซี นะครับ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เลเวลสิบนะครับ sub skill เนี่ย เมื่อโจมตีโดยไม่มี ที่กำบังนะครับ ความเสียหายจะเพิ่มเติมครับ คิดเป็น สี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีนะครับ ที่เลเวลสิบนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้องอิลเลสเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่ในที่กำบังอยู่แล้วนะครับ ชอบออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็ยิงศัตรูนะ นะครับ ก็ยิงค่อนข้างแรงนะครับ ข้อดีนะครับ เป็น unit ที่ cost น้อยมากนะครับ ใช้ sniper ด้วยนะครับ อยู่แนวหลังนะ ลดโอกาส การโดนโจมตีนะครับ แล้วก็ทำความเสียหายได้ทั้งเดี่ยวและหมู่เลยนะครับ ข้อเสียครับ skill สามารถถูกขัดขวางได้นะครับ ก็โดนพวก stun ยั่วยุแล้วก็ fear นะครับ ก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ น้องเนี่ยในอนาคตนะครับจะมีให้ฟาร์มนะครับในด่าน สิบสี่ขีดสาม นะครับ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการแนะนำตัวละครที่ควรเปิดหามาใช้งานในช่วงต้นนะครับ สาม ตัวละครนะครับ ก็สำหรับใครที่ รี ไอ ดี นะครับ หรือว่า เล่นครั้งแรกนะครับ แล้วก็เปิดหานะครับ ก็แนะนำตัวละคร สาม ดาวทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ มีติดไว้นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผ่านคอนเทนต์แรกๆได้ง่ายๆแน่นอน นะครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
私はもともとバーチャルシンガーですが、このキボパスでこうして自由に歌える体をもらいました。お礼と言ってはなんですが、私にできることであれば何でも言ってください。